Claypot King Chinatown ร้านอาหาร Claypot ย่านพลับพลาไชย พลับพลาไชยเนี่ยเป็นย่านที่ต่อจาก เยาวราช คือมันจะมีทางถึงกันเนี่ย ย่านนี้จะถึงกันหมด เยาวราช วงเวียน 22 พลับพลาไชย ยาวไปจนถึง วัดเทพศิรินทร์ ย่านนี้จะเป็นย่านเมืองเก่า ร้าน Claypot เนี้ยเป็นตึกเก่าหัวมุม ไม่ไกลจากโปเต็กตึง เราก็ไปทำบุญโปเต็กตึงแล้วเราหาอะไรกิน แล้วเรามาเจอร้านนี้ แถวนั้นน่ะมีของกินเยอะมาก แต่เราสะดุดตาที่ร้านนี้ เข้าไปข้างในเนี่ย มันจะมีเคาน์เตอร์ แล้วก็มีที่นั่งบางส่วน อยู่ฝั่งหนึ่ง ซึ่งร้านนี้เป็นร้านอาหาร2ชั้น สามารถขึ้นไปข้างบนได้ คือตึกเก่าแถวเนี้ย รูปทรงเขาอ่ะ มันจะไม่มีอะไรสี่เหลี่ยม มันจะไม่มีอะไรตรงๆเลย แล้ว เหมือนหัวมุมร้านเนี้ย มันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ หรือสี่ มันคางหมูยังไงอ่ะ เราไม่แน่ใจนะ เพราะว่า ข้างล่างอ่ะ ดูเป็นอีกทรงหนึ่ง เพราะว่าในการแบ่งพื้นที่ของเขา แต่ข้างบนเนี่ย มันจะเป็นอีกทรงหนึ่งอ่ะ บันไดขึ้นไปของตึกเก่าๆเนี่ย มันจะเอียงๆขึ้นไปเนี่ยก็ ตัวราวบันไดเนี่ย ก็เขาก็คงสภาพไว้อย่างเดิมอ่ะ แล้วตัวบันไดเขาก็คงสภาพไว้อย่างเดิม เพราะว่ามันจะ สเต็ปมันอ่ะ จะเตี้ยๆ ชันๆ แปลกๆอ่ะ ก็ถ้าคนมีคนสูงอายุขึ้นไปอ่ะ เดินระวังหน่อยละกัน แต่พอขึ้นไปถึงเนี่ยจะเป็นแบบนี้ สวยมาก คือ ประทับใจตั้งแต่โคมไฟละ คือเขาใช้โคมไฟจีนใช่ไหม แล้วก็ในการให้แสงดูจากเพดานเนี่ย เขาจะมีการส่องตัว ฟลูออเรสเซนต์ ไฟอ่ะลงมา แล้วพื้นเนี่ยเขาจะคงสภาพเก่าๆเหมือนเดิม มองไปเนี่ยดูสิ มันจะเป็นทรงไหนก็ไม่รู้ แล้วเขาจะมี display เป็นโต๊ะเล็กๆ แล้วก็แต่งด้วยเหมือน เขาเรียกอะไร Modern Chinese แล้วก็เป็นเฟรมรูปของหนังเรื่อง In the Mood for Love คือเป็นหนังฮ่องกง ของผู้กำกับหวังกาไก ซึ่งเป็นหนังที่ได้ออสการ์ แล้วเขาก็ติดวอลเปเปอร์เป็นสีฟ้าลายดอก ไม่แน่ใจว่าดอกอะไรนะ ซึ่งมันตัดกับโคมไฟอ่ะ ดู feel ดิ แสงมันสวยมากเลย คือร้านนี้ให้ feel คาเฟ่นะ แต่เป็นร้าน Claypot ที่ เหมือนเป็นข้าวหม้อดินสไตล์ฮ่องกง แล้วเราไปทีไรเนี่ย เราไปกินที่นี่หลายรอบมากเลย เราก็จะถ่ายแต่อีโคมไฟเนี้ย เพราะเราชอบ เอ๊ะ ไปอีกทีนึง เอ๊ะ มุมนี้ก็สวย มุมนั้นก็สวยอะไรเงี้ย แต่ feel และ mood ของเขาอ่ะ มันได้ feel ฮ่องกงมากเลยอ่ะ มิน่าล่ะนักท่องเที่ยวกินเยอะนะนักท่องเที่ยวจีนนักท่องเที่ยวเกาหลีมากินร้านนี้เยอะ เราไปเนี่ยเราไปกินน่าจะประมาณ 2-3 รอบแล้วไปหนแรกอ่ะ รู้สึกร้านยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีเพราะว่าวอลเปเปอร์อะไรยังไม่ได้ติดก็มาอีกทีหนึ่งจะเป็นวอลเปเปอร์สีฟ้าแล้วก็มีตัวตุ๊กตาตัวเนี้ยนะซึ่งเราว่ามัน modern ไงเป็นพวกแบบ art toy อะไรเงี้ย แล้วก็โปสเตอร์ของหนัง In the Mood for Love คือเราชอบหนังเรื่องนี้นะ คือ หนังสไตล์ฮ่องกงอ่ะ ผู้กำกับหวังกาไกเนี่ยมันจะ แบบคลาสสิกอ่ะมันมีกลิ่นอายของ ยุครุ่งเรืองของ Chinese อ่ะ ตอนเนี้ยใครๆก็ดูแต่หนังเกาหลีใช่ป่ะแต่ว่าเราอะโตมาจากหนังฮ่องกง เราก็จะอินกับเหลียงเฉาเว่ยโจเหวินฟ้าอะไรอย่างเงี้ย หลิวเต๋อหัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วร้านนี้มันได้ feel มากแล้วดูร้านสิ แบบชั้น2อ่ะคือมันแบบมาเหมือนเราไปฮ่องกงเลยอ่ะซึ่งอันนี้ไม่ได้อยู่ในเยาวราชนะ คือ มันอยู่ที่พลับพลาไชยซึ่งจริงๆมันก็ทะลุกันอย่างที่เราบอกไว้ตอนต้นน่ะ แล้ว มันดูแบบมันดูหรูหราสำหรับเรานะการให้สีอ่ะคือถ้าเป็น Chinese เนี่ยถ้าเป็นสีเนี้ยมันจะออกแนว modern Chinese นะ แล้วการ ใส่ไฟการแบบคือมุมตึกมันดูดิมันไม่มีอะไรแบบตรงเลยอ่ะคือตึกเก่าอ่ะคานเคยอะไรของเขาอ่ะคือเขาทำตามสภาพจริงๆนะแต่นี่คือเอาตึกเก่ามาทำซึ่งเราเป็นคนที่ชอบมากๆคือ ร้านอาหารหรือคาเฟ่หรืออะไรที่ใช้ตึกเก่ามาทำอ่ะเราจะชอบมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาเก่งอ่ะในการแบบ ใช้พื้นที่อ่ะ และเนี่ยเป็น เหมือนเป็นรูปวาด ผนังข้างหนึ่งซึ่งเขาให้สีตัดกันมากแล้วเราชอบมากแล้วเราเข้าไปดูใกล้ๆมันเป็นรูปวาดมันไม่ได้โปสเตอร์ แล้วการตัดสีของผนังสีน้ำเงินกับภาพวาดจีน อันเนี้ยสวยมากคือแบบ เราชอบมากอ่ะเราบอกว่าร้านนี้ยังไงเราก็ต้องเอามาทำเป็นคลิปลงให้ดู แล้วดอกไม้การให้สีการจัดวาง ของร้านเนี้ยคือ มันไม่ได้เหมือนร้านข้าวหม้อดินเลยอะสำหรับเรานะ แล้วเนี่ยดูผนังเขาแล้วเขาการให้รูปให้วาดแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ตัว โต๊ะก็เป็น หินจริงนะไม่ได้หินปลอม แล้วก็เมนูรูปสวยมาก นะการวางพวกจานชามอะไรพวกนี้ของเขาอะ เขาแบบ เขาทำมาดีอะแล้วก็ เมนูก็เป็น Chinese เลยอะคืออาหารจีนแบบอย่างเงี้ย ข้าวหม้อดินอะไรพวกเนี้ย ราคาตามวัตถุดิบ ถ้าเราสั่งพวกเป๋าฮื้อหรือว่า เป็ดหรือว่า กระเพาะปลาอะไรนะหูฉลามอะไรเงี้ยมันก็จะอีกราคาหนึ่ง แต่ถ้าเราสั่งพวก ที่แบบเป็น signature ของเขาที่เราชอบมากก็คือ ไก่ เป็นไก่เขาเรียกอะไรนะไก่อบหม้อดิน เขาขายหม้อละ120 บาทอะซึ่งมาร้อนๆข้าวฟูๆอันนี้เลย กุนเชียงเห็ดหอมอันเนี้ย120 บาท คือแบบมาแล้วเราตกใจอะคือแบบเฮ้ย เราไม่คิดว่าเฮ้ยข้าวหม้อดินขนาดเนี้ยราคา120 บาทเนี่ย เราก็ทำหม้อต่อหม้อ แล้วก็จะมี น้ำซอสดำแล้วก็พริกน้ำมันพริกอร่อยมาก คือตักน้ำมันพริกกินกับข้าวเปล่าๆก็อร่อยแล้วอะ แล้วมันร้อนมากแล้วแบบคุณภาพของของเขาอะ มันแบบเกิน120 บาทอะ แล้วเราจำได้ว่าตัวน้ำชาที่เขาเสิร์ฟอะแก้วละ15 บาทนะแล้ว refill ด้วยนะ แล้วก็น้ำจับเลี้ยงที่เราสั่งอีกขวดนึงแล้วอันนั้นเราไม่แน่ใจราคาแต่หม้อดินอันเนี้ยเราจำราคาได้เลยเพราะว่า เราไปอ่ะเราสั่งอันนี้คนแรกจริงๆเราอยากกินข้าวอบเผือกแต่มันหมดเขาบอกข้าวอบเผือกอะต้องโทรมาจอง เราก็เลยไปครั้งที่2แล้วเราก็ได้สั่งข้าวอบเผือก มันเป็นเหมือนพวก เจหรือยังไงเนี่ยแหละแล้วพอไปนั่งปุ๊บเขาจะเสิร์ฟถั่วทอดเหมือนร้านอาหารจีนไหม ร้านอาหารจีนเลยอย่างเงี้ยก็มีถั่วทอดแล้วเราก็สั่งตัวข้าวอบเผือกมันก็จะมีตัว เขาเรียกอะไรนะพุทราแล้วก็มีลูกบัว แล้วก็ตัวแปะก๊วย แล้วก็มีเห็ดมีอะไรหอมอร่อยดูข้าวดิเรียงเม็ดมากเลยอ่ะ เสร็จแล้วเราไปขนหนึ่งนะ เราได้กินไอศครีมกะทิสดซึ่งอันเนี้ยไม่ได้มีตลอดเพราะว่าเราไปอีกรอบนึงเขาบอกว่าไม่มีแล้วมันเป็นเหมือนเป็นฤดูอะไรอย่างเงี้ย เราต้องคอยเช็คในเว็บไซต์เราก็เลย add ไลน์เขาเพื่อที่จะเช็คว่าเมื่อไหร่ไอติมกะทินี้จะมาอร่อยมากแล้วแบบว่าเป็นแก้วมะพร้าวอ่ะเอาเขาเรียกอะไรนะ ไม้ไผ่มาทำแก้วแล้วตัวกะทิอร่อยมากไม่หวานเกินไปเผือกกวนอร่อยมากเราเป็นสายไอติมกะทิไงคือเราชอบมากๆเลยแล้วแก้วเนี้ยเต็มไม่ได้เล็กนะคะตรงปกล้นยิ่งกว่าปกอีกอะ85 บาทนับว่าคุ้ม เป็นอีกร้านหนึ่งที่อยากจะให้ไปลองกันที่พลับพลาชัยไปทำบุญปอเต็กตึงแล้วก็มากินข้าวอบหม้อดินเก๋ๆ